สำเร็จ
อยู่ในงบ
เท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
มือมันเปลี่ยนไปมากคืองงแบบ
เลือกชื่อคนคุยมา
มึงมันจะไม่บดคอดิ
ถ้าไม่พอมึงซื้อเหมามาเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เปิดคลิปที่หน้าซอยบางยูหลู่นะคะ เรื่องราวก็คือจะไปสำเพ็งกันวันนี้อากาศมันแบบมันดีมาก
มันน่าเด
เอิอแล้วก็คืออีนิงเพิ่งเพิ่งสั่งสอนเสร็จก็เลยสำเร็จ
น
ไปสำเพ็ง
ไปค่ะทุกคน
ก็คือแบบอีนิงมันเพิ่งออกมาจากรูเพราะว่าเมื่อวานสั่งสอนไปแบบ ยกใหญ่มากมันมันเพิ่งสำนึกตัวได้
อ๋อ ก็เลยมาเร็วกว่าปกติ
แต่วันนี้ผอมลงนะทำอะไรมา
กินชามะนาวของนาฟเดลี่เอส
นับเดลิเอสว่าไปสาว
ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะทุกคนทักมาได้ทักมาช่วงหกโมงเนาะ
ก็ตอนนี้เราอยู่บนสำล้อแล้วค่ะไม่ได้นั่งแบบนานมากก็เดี๋ยวไป ไปดูกันว่าสำเพ็งตอนนี้มีอะไรที่แบบมันแบบน่าสนใจนะคะตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกันซึ่งเราจะซื้อทุกอย่างเลยเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกว่าทุกอย่างจ๊ะ
ทำไมมีคอนเทนต์หรอ
เดี๋ยวก่อน มีคอนเทนต์ที่เราถือกล้องขนาดนี้ก็คือวันนี้
ยังไงว่ามาว่ามาสีคอนเทนต์
เรามาสำเพ็งเราจะให้นับซื้อของเข้าใจไหมแต่อยู่ในงบ
ใน เท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
มือหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทเท่านั้น
อ่าได้ของมากูก็จัดให้ค่ะเดี๋ยวจะซื้อของภายในงบ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทและเป็นของที่เราต้องใช้จริงๆ คนจะบอกว่าแต่ก่อนอะอีนิงมึงจำได้ใช่ตอนกูอยู่ม.ปลายแล้วกูรับของจากสำเพ็งไปขายอะ
จำได้ใครมาจะไปลืม
กูรับพวกกระเป๋าทรงกระเป๋าสานไปขายแล้วคือตอนนี้พอมาไม่ได้มาประมาณแป๊บนึงอะ
มสี่มห้ามหก หกปีได้ปะ
หกปีคือมันแบบมันเปลี่ยนไปมากคืองงแบบเอ๊ะ
มันเราเดินวนอยู่ที่เดิมมาสามรอบ
คือเนี่ยกูที่ที่ที่ไม่ได้อ่านเพราะว่างงอยู่ว่าเอ๊ะอีนิงเลี้ยวซอยไหนวะเอ๊ะเอ๊ะหรืออ๋อคืองงมาก
เอ๊ะ เอ๊ะ มึง อันนี้ออกไปแล้วจะทะลุเจอหรือเปล่า
ไม่ละอย่างมึงตั้งงบให้กูหนึ่งพันกูก็เอ๊ะกูซื้ออะไรดีกูซื้อไม่ถูกเลยเงินมันเยอะเกิน
มึงทำได้
มันเยอะเกิน
กูเชื่อใจมึง
นี่ไงธนาคารที่เขามาถ่ายรูปกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นธนาคารนั้นเนี่ยมึงรู้ไหม
อ้าว อ่ะงั้นถ่ายเดี๋ยวแชะหนึ่ง
อ่ะ มึงช่วยดูสภาพกู
อ่ะไม่ได้
อ่ะยังไงอีนิ้ง
เฮ้ยซอยนี้หรือเปล่า
ขวามึงต้องขวาหรือเปล่า
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมอ่ะซ้ายหรือขวากูซ้ายมึงขวายังไงคะพร้อมจะเสียเงินหรือยัง
มากี่รอบก็ต้องแวะร้านนี้
งบหนึ่งพันนะคะ
ได้ค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่านับทำอะไรอยู่อุ้ยสร้อยตัวอักษรทุกคน อ่ะให้อีกหนึ่งคอนเทนต์คอนเทนต์เลือกมาตัวอักษรเนี่ย เลือกชื่อคนคุยมา
มึงมันจะไม่บดคอดิ
ถ้าไม่พอมึงซื้อเหมามาเลยโหลหนึ่ง
เอาแค่ชื่อกูแล้วกันเนาะเออ
อ่ะได้ได้ งบหนึ่งพันหมดไปแล้วกับของกินไหนหันมาสิอีตัวดี
มึงมันไร้สาระมากอีหนิงกูยังไม่เจออะไรที่มันแบบ
และล่าสุดเขาบ่นหิวค่ะคือพันหนึ่งอะอยู่ในงบหมดเลยแต่คือหมดไปกับของกินเก้าร้อยเก้าสิบบาทอีกสิบบาทคือซื้อของ
ว่าไปยังไม่ครบเลยมึงเก้าร้อยเก้าสิบยังเหลืออีก เงินยังเหลืออีกไม่รวมกับที่ช่วยคุณลุงหนึ่งร้อยอันนั้น
อ่าไม่รู้ว่า
เอาไฟไปจุดในห้องมึงไหมเผื่อจะมีแสงสว่างในชีวิตบ้าง
และเธอคงรู้
มึงยังไม่ได้สอนเลย
ไม่ยี่สิบเหรอครับ
แบงค์ยี่สิบแบบใหม่รู้เออรู้ด้วยแบงค์ยี่สิบเอา
อืม
เอาว่ะ
จุดประสงค์หลักฉันว่าไม่น่าจะเป็นซื้อของหนึ่งพันแล้วแหละคือนางบ่นว่านางอยากกินเจสีแต่นี่ค่ะล่าสุดนางเดินตามมาเลย
เย้ฉันเจอแล้ว พี่หนูกินตั้งแต่เด็กๆเด็กๆหนูมารับของที่สำเพ็งไหมคะหนูว่ากินตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
จ้าคุณพี่เอาราดข้าวหรือว่าจะเอาเป็นกลับบ้านนะ
เอาละเน้งเอาอะไรกลับบ้านหรือราดข้าวเอาราดข้าวอันหนึ่ง
ได้จ้า
แล้วก็เอากลับบ้านด้วย
ได้จ้า
เย่ได้กินแล้วเดินเราก็เจอหนูก็วันนี้จะไม่เจอแล้วนะคะ
เออ
อืมออกรถ
อร่อยมากคือกินเยอะมากกินแบบไม่กลัวอ้วนเพราะเพราะเรามีอะไรกินแบบไม่กลัวอ้วนเลยค่ะใช่ค่ะเริ่ม
นาบเอสค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะฝนจะตกแล้วพี่ต้องกลับบ้านแล้วแหละ
ฝนจะตกแล้ว
เหมือนไม่ได้มาซื้อของเหมือนมาช่วยสังคมมึงสงสารพี่คนเมื่อกี้ฝนก็จะตกแล้วว่ะ
จริงหนึ่งพันบาทอะ
อืม
นับเสียไปแล้วประมาณห้าร้อยให้กับพี่ๆที่เขาเดินอยู่นะคะคือถ้าใครมาก็คือเขามีความสามารถแบบเนาะร้องเพลงทำอาหารแบบทำของสารอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าช่วยได้ยี่สิบบาทสิบบาทคือ
จริง ก็ช่วยเออ ก็ช่วยพี่เขาได้
มันก็ทำให้เขาแบบไปต่อได้
ก็ตอนนี้นะคะมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า mission วันนี้ไม่สำเร็จค่ะทุกคนที่มันไม่สำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่นิ้งมันให้งบเราไป หนึ่งพัน เนาะเดี๋ยวเรามาแจงให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างมีอันนี้ <laughs> คือจะซื้อไปถวายพระไงเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นของพศก็คือพระสงฆ์นะคะเราซื้อสองอันหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีอันนี้ ในส่วนของสร้อยเราอยากตัดไงในส่วนของสร้อยก็จะเป็นอันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทบวกกับอันนี้หนึ่ง ห้า แล้วก็บวกกับสร้อยอันนี้ แปดสิบห้าคืออันเนี้ยซื้อเป็นตัวอักษรชื่อเราชื่อเดียวว่าอีนี้บอกว่าให้ซื้อเป็นชื่อคนคุยกูก็เอ๊ะกูจะใส่หมดคอยังไงก่อนแล้วก็นี่ห่อหมกเจสสี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เท่าไหร่ตรงนี้เขาให้เราแปดสิบบาทสามอย่างน่ะ
อืม ซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านแล้วก็สลามของเด็กๆค่ะทุกคนสามอันร้อยเท่านี้คือหมดแล้วนะคะทั้งหมดที่เราใช้ไปซื้อของก็คือหกร้อยสามสิบห้าบาทแต่ว่า เงินที่เหลือก็คือเอาไป เอาไปช่วยคุณลุงคุณป้าที่เขาเดินร้องเพลงอะคือเป็นอะไรที่แบบเห็นอะไรพวกนี้แล้วคือจะสงสารก็เลยให้เขาไปคนละร้อยก็คือเงินก็คือหมดเลยแต่ว่า mission คนนี้ก็คือไม่คอมไม่ไม่ complete แต่ว่าถ้างบต่อไปที่นิ้งให้เนี่ยถ้านิ้งให้ประมาณแบบหมื่นหนึ่งสองหมื่นคือก็ได้ทำอะไรเยอะกว่านี้ไงอันนี้ต้องโทษอีนิ้งแหละ
เฟลนะคะ ใช่ งานรอบหน้าฉันว่าเธออยากไปเที่ยวแบบห้างพารากงพารากอน
เฮ้ยเรายังไงอะ
แต่ว่าเราต้องไปสักงานหนึ่งก่อนนะคะแล้วฉันจะมีงบให้เธอแต่ขอไม่บอกนะคะ
งานแสดงว่า งานเธอต้องหางานให้ฉันปะ
แต่ฉันจะไม่บอกว่างบเท่าไหร่
เฮ้ย แต่คือเอาอย่างนี้นะคือเนี่ยมึงให้งบกูหนึ่งพันเดินสำเพ็งนี่แล้วขากลับคือกูหิว มึงรู้ไหมเท่าไหร่ที่กูซื้อไปห้าร้อยบาทกูเดินเข้าเซเว่นยังห้าร้อยแล้วมึงให้งบกูหนึ่งพันปวดหัว
แค่แยกแยกแยก
กูเช็ดเหงื่อแล้วมึงกลับไปหาผัวมึงเลยไปไปไปแยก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 
อ่ะแยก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 